พิษณุโลกนะครับ โจทย์วันนี้ก็คือ พูดยังไงให้ได้สี่สิบนาทีเนาะ อ่านะก็เป็นเป็นหัวข้อที่ได้รับมอบหมายนะขออนุญาตแนะนำตัวผ่านสไลด์นะครับ หน้าจอเยอะ หน้าหนึ่ง ขอแปดแปดแปดกดหัวใจนะครับ อันนี้สีสันสดใสครับ เอ บี ซี นะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายในหัวข้อของความสำคัญของการเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ ยังผมยังไม่เคยไม่ไม่เคยพูดเนาะแล้วก็ก็ได้มีการ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ ดูกันว่าจะจะได้เพิ่มเติมผมพยายามย่อยข้อมูลแล้วก็จะไม่เป็นแบบทฤษฎีเยอะอะไรมีแต่ทฤษฎีนิดหน่อยนะครับ แนะนำตัวเองนะครับผมก็นายช่างวันลอยนะครับ เฟซบุ๊กก็จะพิมพ์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีคู่ร่วมธุรกิจแล้วนะครับก็คือคุณครูเบญจรัตน์นะครับแฮชแท็กผมก็คือคุณครูกับนายช่างนะครับ Facebook กดคุณครูนายช่างนะครับเดี๋ยวจะมีโพสที่สตอรี่ที่ผมสร้างกันไว้นะครับ ผมสองคนนะครับก็ได้ผ่านโปรแกรม นะครับผ่านโปรแกรมลดน้ำหนักนะครับ InShape นะครับ เป็นโปรแกรม สิบ สิบสองสัปดาห์นะครับผมเองก็ลดไป สิบแปดจุดสองห้า กิโลนะครับคุณภรรยาก็ลดไป สิบสี่ กิโล ทำให้ก็สีผิวเปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยนนะครับแล้วก็คุณภรรยาสวยขึ้นนะครับ เดิมทีนะครับผมก็ได้ได้มีโอกาสอ้วนสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือไม่ได้ดูแลตัวเองเลยก็ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับปล่อยเนื้อปล่อยตัว จนน้ำหนักมันเลยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปน้ำหนักแตะที่เก้าสิบหกกิโลนะครับอีกสี่โลร้อยนะครับก็เกิดเหตุการณ์บ้านหมุนเนาะพอเกิดเหตุการณ์บ้านหมุนก็ ไปตรวจร่างกาย แล้วก็พบว่าตัวเองมีอ่ามีภาวะเสี่ยงนะครับเป็นคอเลสเตอรอลไขมันสูงกับ ไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วค่าตับเกินเกินมาตรฐานนะครับก็มีการอัลตราซาวด์มีอะไรนะครับเพื่อเช็คไขมันช่องท้อง ก็คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ลดอีกสามเดือนต้องกินยานะครับผมก็ได้ไปลดก็ได้มีโอกาสไปลดก็ไป เราจะเริ่มลดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มลดยังไงเราก็ไปหาข้อมูลนะครับผ่าน โซเชียลนะครับผ่านอาจารย์อากูนะครับ ก็เจอวิธีเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มทำตามนะครับทำตาม ไม่ว่าจะเป็นอดอาหารนะครับ ไอ เอฟ นะครับ ปั่นจักรยาน กินน้ำ นะครับ กินเช้าเช้าไข่ต้ม เย็นไข่ต้มอะไรครับ ก็ ใช้ทุกวิธีนะครับ น้ำหนักก็ลงนะครับ แต่ลงเหมือนอย่างเงี้ย อย่างกางเกงแดงจากกางเกงแดงกางเกงสีน้ำเงินนะครับ สีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สีผิวก็เปลี่ยนนะครับ หลายคนบอกว่าตอนที่อ้วนตอนที่น้ำหนักเฉียดร้อยเนี่ย ดูดีกว่าตอนที่ที่ผอมนะครับ แล้วเพื่อนบางคนก็ ทักว่า ไปทำอะไรมาป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ พอจากนั้นปุ๊บผมก็มันมีโควิดด้วยอะไรด้วย ก็ ไม่ได้ไปออกกำลังกายครับ ไม่ได้ไปฟิตเนส ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ยังทานแบบทานมีดื่มบ้างนะครับ เกิดเหตุการณ์ห้าเดือนน้ำหนักดีขึ้นมาสิบหกกิโลมาแตะที่เก้าสิบสามนะครับ แล้ว นะครับ รูปหน้าเรียวๆนะครับ พอพอขึ้นมา น้ำหนักมันขึ้นมาสิบหกกิโลมันก็หน้ามันก็กลับมาบวมแล้วก็ดำเหมือนเดิมนะครับ ดำๆค่าตับก็จะเกินนะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็ได้มีโอกาสรู้จักพี่รู้จักจากพี่สาวเจอโปรแกรมจากพี่สาวก็ได้มีโอกาสลดสามเดือนนะครับ สภาพมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกัน เรายังส่งตกใจตัวเองเลยว่า เออแม่งสามเดือนกับตอนที่เราลดสองปีกว่า ไม่มีใครทักว่าผอมนะครับ แต่ว่าอันนี้แค่ลดเริ่มลดเดือนแรกก็มีคนทักแล้ว ว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา ผอมลงดูดีลงนะครับ ก็ feel ก็จะประมาณนี้นะครับ
วันเกิดเหรอ
กางเกงที่ผมใส่นี่เอลอ่า
อ๋อ เออ
อ่ามีเสียง
ไม่รู้ ไม่รู้ จะได้พาน้องเพลงไปเล่นลิดูลิเกมั่ง
อ่าคุณคุณแม่ไม่ได้ปิดไมค์ครับ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
อ่า ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะบอกเป็นเป็นทำงานผมทำงานเป็นช่างนะก็ได้ได้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนกางเกงนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนยันรองเท้านะครับ เปลี่ยนเดินเบอร์รองเท้าในโปรแกรมเราสุดยอดมาก เปลี่ยนกางเกงกางเกงเปลี่ยนหกอ่าจากสามหกมาเหลือ สามหกมาเหลือสามสิบตอนเนี้ย แบงเลอร์นะครับ ง่ายๆนะครับ background ผมก็จะผมก็รับราชการเนาะงานหลักก็เป็นรับราชการ งานที่สองก็จะเป็นเขียนแบบสมัยก่อนเนี่ยย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วผมใช้เขียนอย่างนี้นะครับสิบ สิบกว่าปีที่แล้ว มีโต๊ะเขียนแบบมีเขียนแบบปัจจุบันก็เป็นคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับ แล้วก็งานใหม่ล่าสุดที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเทรนเนอร์ลดน้ำหนักนะครับ จากเดิมที่อาจจะต้องแบบมีการประชุม meeting ปัจจุบันก็ ทุกอย่างอยู่บน โทรศัพท์นะครับ จริงๆอ่าเราเราจะเห็นได้จากว่าไม่ไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำงานหรืออะไรก็ช่างนะครับมันมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ สมัยก่อนเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยอ่าคอมพิวเตอร์ยังไม่ไม่ไม่ได้มีบทบาทกับชีวิตเรามากเท่าไหร่นะครับ พอ วันหนึ่งเราก็ผมก็การเขียนบงเขียนแบบอะไรสมัยก่อนผมก็มีกระดาษไขมีไม้ทีสไลด์นะครับ เขียนกระดาษนะครับกว่าจะได้บ้านแต่ละหลังนี่ใช้เวลาหลายคืนนะครับ ปัจจุบันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมีคอมพิวเตอร์เข้ามาอะไรเงี้ยทำให้เราทำให้ผมเองเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลานะครับ ถ้าวันหนึ่งวันนี้เราจะมาเขียนแบบบ้านหนึ่งหลังโดยที่เราใช้ทีสไลด์หรือใช้โต๊ะเขียนแบบเนี่ย มันก็ดูเอาแล้วก็งานมันทำได้ช้านะครับแต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้การ Copy นะครับการทำสำเนา เขียนหนึ่งเขียนเขียนหนึ่งแผ่นแล้วสามารถสำเนา สำเนาสำเนามันจะลดระยะเวลานะครับ ซึ่งทุกอย่างพวกนี้มันจะต้องเรียนรู้มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย นะครับ หรือจะเป็นงานที่ผมเป็นเทรนเนอร์เหมือนกัน สมัยก่อนเนี่ย ก็แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่งานเทรนเนอร์นะครับแต่เป็นธุรกิจแอมเวย์นี่แหละ ก็จะต้องไปประชุมนะครับขับรถไปประชุมนะครับเสียค่าน้ำมันเสียอะไรต่างๆนะครับไปประชุมอาทิตย์หนึ่งประมาณสองวันนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายระหว่างระหว่างที่เราไปประชุมเนี่ยมีค่าอาหารค่าอะไรครับแต่ปัจจุบันผมนั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้ผมนั่งอยู่พิษณุโลกนะครับ และทุกคนที่อยู่ในซูมเนี่ยอยู่คนละที่เลย เห็นปะมันมันก็มีการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ตลอดเวลาถ้าวันหนึ่งเราไม่เราปิดตัวเองเราไม่เรียนรู้อะไรเลย จะทำให้เราก็จะกลายเป็นคนที่ อ่าเอาแล้วก็ ภาษานี้เขาเรียกว่าคุยคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับ เขาคุยอีกเรื่องแต่เราไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเราเรียนรู้ปรับเปลี่ยนอยู่ตัวเองตลอดเวลา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับจะทำให้เราตื่นตัวแล้วเราอยู่กับ สังคมได้นะครับ จริงๆอ่ะ การเรียนรู้เนี่ยมันเริ่มมันมันหนีไม่พ้นนะครับการเรียนรู้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เราเป็นเด็กอ่ะ เด็กหนึ่งคนนะครับเรียนรู้จากอะไรจำ จำเด็กเล็กๆอะครับอ่าเขาก็จะจำว่าเขาพูดออกเสียงยังไงอะไรไงแล้วเขาก็เริ่มพูดนะครับ ก็เกิดการเรียนรู้จากการฟังนะครับ การฟังการดูนะครับแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยก็เรียนรู้จากการอ่านนะครับ แล้วก็โตมาวัยทำงานก็ต้องเรียนรู้ เพื่อที่จะทำงานนะครับเรียนรู้เพื่อไปประกอบอาชีพต่างๆนะครับ โดยที่เราอะเรียนรู้นะวันนี้เราเรียนรู้เพื่ออะไรนะครับ อย่างแรกเลยเราก็มีเป้าหมายก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจไปเรียนอะไรสักอย่าง อย่างเช่นผมเหมือนกันวันวันที่ผมเขียนแบบด้วย ด้วยโต๊ะเขียนแบบ กับวันที่คอมพิวเตอร์มันเข้ามามีบทบาทนะครับผมก็มีเป้าหมายหนึ่งว่าเออผมจะต้องไปใช้คอมพิวเตอร์อ่ะ ผมจะไม่นั่งเขียนแบบหลังขดหลังแข็งแล้วแบบว่า เขียนหนึ่งแผ่นแล้วก็พอเอาแผ่นใหม่มาก็มาเริ่มต้นใหม่เงี้ย มันก็มีเป้าหมายพอมีเป้าหมายพวกผมก็เริ่มเรียนรู้นะครับ เป้าหมายหรือคนที่เรียนหนังสือ เรียนหนังสือต่างๆก็อาจจะมีเป้าหมายว่าเรียนจบไปแล้วจะทำงานอันนี้อาจจะ บางคนอาจจะไปเรียนเรียนต่อในสายอาชีพนะครับอย่างผมเรียนต่อสายอาชีพก็จะมีเป้าหมายชัดเจนว่าผมจบมาผมจะไปเป็นช่างนะครับ มาเป็นช่างมารับราชการอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่ผมเรียนก็จะเป็นช่างที่ดินช่างรังวัดของกรมที่ดินเป็นหลัก แต่พอมา เรียนเข้าไปจริงๆแล้วก็กลายมาเป็นช่างเทศบาลนะครับ เรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็เราก็เริ่มต้นเรียนครับเรียนรู้อาจจะระดับปวช ปวสปริญญาตรีปริญญาโทต่างๆนะครับ พอเราเรียนรู้เนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือเราจะเกิดทักษะนะครับทักษะเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพนะครับอย่างผม เรียน เรียนในสายสายอาชีพนะครับก็เรียนเพื่อที่จะไปทำงาน งานเขียนแบบก็เรียนรู้แล้วก็ไปเพิ่มทักษะในการงานตัวเองนะครับ ทีนี้การเรียนรู้นะครับการเรียนรู้วันนี้เราเข้ามาศึกษาธุรกิจ แอมเวย์ มันก็คืองานงานหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะทำธุรกิจ แอมเวย์ ได้ประสบความสำเร็จ แอมเวย์ มันเป็นธุรกิจนะครับมันไม่ใช่ชวนคนขายของนะครับมันเป็นการสร้างองค์กรธุรกิจของเราองค์กรองค์กรหนึ่งเนาะ แน่นอน ทำ แอมเวย์ ไม่เรียนไม่ได้นะครับ แอมเวย์ ต้องเริ่มจากการเรียน มีเป้าหมายเราก็เริ่มเรียนนะครับเริ่มเรียนยังไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าเราเห็นปลายทางอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะดี วันนี้เรานั่งเรียนเลคเชอร์ ปัจจุบันเราเลคเชอร์ในห้องนะครับเมื่อก่อนเราเลคเชอร์ในห้องแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเลคเชอร์ผ่าน ออนไลน์นะครับวันนี้ถ้าเราเลคเชอร์เนี่ย เราฟังบรรยายเราจะจำได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะมีความจำเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเรามาหนึ่งร้อย วันนี้ผมพูดหนึ่งร้อยทุกคนก็จะเก็บได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราอ่านด้วยตัวเองนะครับวันนี้ผมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเฮ้ยทำไมเราต้องความสำคัญของการเรียนรู้เป็นยังไงนะ เราก็เกิดการอ่านอ่านด้วยตัวเอง อ่านด้วยตัวเองไม่ว่าจะอ่านหรือฟังจากพอดแคสต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้การเรียนรู้มันง่ายนะฟังจากพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์ฟัง การอ่านด้วยตัวเองเนี่ยการอ่านเนี่ยจะทำให้เราจำเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรา ได้ฟังนะครับได้ฟังได้เห็นนะครับ เราจะจำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเราเห็นได้เห็นตัวอย่างได้เห็นตัวอย่าง การการที่คนคนที่ ในธุรกิจนี้มันจะมี upline เนาะมันจะมี upline คนผู้สปอนเซอร์เราเรียกผู้สปอนเซอร์เนาะก็คนนี้เขาก็จะทำให้เราเห็นนะครับเราก็ต้องดูเขาว่าเขาถ้าเราได้เห็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีทำงานประสิทธิภาพเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามระดับเนี้ย ฟังเห็นอ่านเรียนนะครับ เราเรียกว่า passive นะครับอันนี้เราเป็นผู้รับ passive คือคือเรารับจากจากคนที่ที่สอนเราเนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แต่วันนี้ การเรียนรู้ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะ active มันเกิดจากการได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันวันนี้นะครับ เราทำธุรกิจเรามองเห็นเออแต่เราไม่ได้ลงมือทำแล้วเราไม่ได้เกิดการแลกเปลี่ยน ประสิทธิภาพเราก็จะได้แต่ passive อย่างเดียวเราก็รับอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราทำได้มีการแลกเปลี่ยน จากสามสิบมันจะกลายเป็นห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความรู้หนึ่งร้อยเราจะได้ห้าสิบนะครับ แล้วถ้าเราได้ทดลองทำลงมือทำนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่สาระสำคัญก็คือการที่ได้สอนคนอื่นนะครับ ซึ่งพีระมิดแห่งการเรียนรู้เนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ จะทำธุรกิจแอมเวย์นะครับ หรือการทำงานหรือการพัฒนาอะไรต่างๆของตัวเองนะครับ จะทำให้เราเราสอนคนอื่นเยอะๆเนี่ยเราเราแลกเปลี่ยนเราแชร์ ในธุรกิจเราจะเรียกว่าแชร์นะแชร์ได้ก็เหมือนการสอนคนอื่นนะ แต่ไม่ใช่การสอนโดยตรงแบบเฮ้ยสอนว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามนะไม่ใช่ แต่มันเป็นการ sharing ว่าเฮ้ยเขาไปทำแบบนี้มานะ ผลตอบรับเป็นแบบไหน นะครับ พอเราได้แชร์เยอะๆการแชร์เยอะๆมันจะมี โค้ชหรือเทรนเนอร์เนี่ย เก็บรายละเอียดให้เราได้นะครับเฮ้ยคุณ ประเด็นเนี้ยเราน่าจะเป็นอย่างนี้มันก็เกิดการแลกเปลี่ยนท้ายที่สุดเราจะเป็นการเรียนรู้แบบ active นะครับ แล้ววันนี้ เราเรียนธุรกิจเนาะเราเราเรียนวันนี้ผมก็ยังยืนยันว่าการเรียนมันถึงสำคัญมาก แต่วันนี้การเรียนมันเริ่มเปลี่ยนไปนะ สมัยก่อนธุรกิจเนี้ยธุรกิจ แอมเวย์นะ ผมต้องขี่รถห้าสิบกิโลมาเพื่อเรียนเข้า center นะครับ แล้วก็อีกทีห้าสิบกิโลกลับไปบ้านไปนอนนะครับ อันนี้เมื่อก่อนทีนี้เดี๋ยวนี้จนวันหนึ่งผมก็หายจากธุรกิจไป หายจากธุรกิจไปเพราะว่า ด้วยความที่หลายๆอย่างมันมีเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับแล้วตอนตอนสมัยนั้นทำก็เงินเดือนน้อย เดือนก็ไม่ได้แบบพอใช้อย่าว่าเดือนชนเดือนเลยครับเดือนไม่ถึงครึ่งเดือนก็หมดละ นะครับเราก็เลยหายจากธุรกิจไปแล้วก็หายไปก็ไม่มีไม่มีการติดตามไม่มีอะไรแล้วก็หายไปเลยผมก็ไปทำงานอย่างอื่นไป ฝึกเขียนแบบเพิ่มเติมฝึกทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมนะครับไปทำสวนบ้างอะไรบ้างเนาะแล้วก็จนวันหนึ่งได้กลับมาเข้ามาธุรกิจอีกครั้งหนึ่ง แล้วมองเห็นไอเดียว่าเฮ้ยมันเรียนง่าย วันนี้ พอผมคุยกับพี่สาวเสร็จนะครับ พี่สาวผมยังไม่ต้องไปขี่รถไปหาเขาเลย เขาก็ส่ง เลขซูมมาผมก็ได้มีโอกาสเข้าซูมเข้าซูมไปเออมันเรียนรู้ง่ายเว้ย มันเรียนแล้วมันเกิดการ discuss การแลกเปลี่ยนกันเลยสามารถคุณก็ตอบแลกเปลี่ยนกันเลย กับเราดูวิดีโออย่างเดียวหรือฟังซีดีอย่างสมัยก่อนมันเป็นการเรียนรู้ part เดียวครับ เป็นการรู้จาก พีระมิดเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็จะเป็นความรู้แบบ passive นะครับมันก็จะรับฟังเดียว แต่พอมาประชุมซูมซูมปั๊บเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนมีการ after นะครับ ผ่านซูมหรือผ่าน YouTube YouTube ก็จะเป็นฝั่งเดียวนะครับ YouTube อาจจะคนติดธุระหรืออะไรเงี้ย มันคือความความง่ายของตัวธุรกิจเองอาจจะไปดูย้อนหลังนะครับหรือมีลิงก์ผ่าน YouTube แล้วปัจจุบันนะครับพิมพ์คำว่า Amway ในใน YouTube เนี่ย มีเยอะมากเลยมีหลายมีองค์กรอื่นก็มีเราก็ไปฟังแนวคิด หรือตัวบริษัท Amway เองครับมีแคมเปญมี โฆษณาอะไรต่างๆเขาก็จะ ทำซึ่งมันจะเปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ แล้วซูมมันก็เรียนง่ายนะครับเรียนง่ายมีทุกวัน ทุกวันนี้ผมเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าผมมาเรียนสร้างธุรกิจ ผมก็มาเรียนเรียนทุกวันนะครับ บางวันหากลับยังไม่ถึงบ้านแล้วก็ปิดกล้องนะครับพอถึงเวลาแล้วก็เปิดกล้อง อันนี้คือการเรียนรู้แบบง่ายนะครับเรียนรู้เพื่อให้ได้ แต่สิ่งที่เรา ที่ผมมามาเล่าวันนี้ก็คือ การที่ ร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำนะ สิบตาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ วันนี้มันมีงานออฟไลน์นะครับ หลายคนในห้องนี้ทุกคนในห้องนี้ไปกันหมดเลย นะครับเราลองเอาไอเดียเนี้ยไปไปแลกเปลี่ยนให้คนเป็นที่เป็น prospect เราหรือเป็นเนี่ยวันนี้ อย่างแรกก็คือมีงาน In Shape Day งาน In Shape Day ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ พาคนใหม่มาเปิดใจ มันก็เหมือนมานั่งมานั่งฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพนะครับมีตัวอย่างให้เห็นนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นการเรียนรู้แบบ passive มาหมดเลยแล้วจบมันก็มีการแลกเปลี่ยน อ่าไปทำยังไงมาทำไม น้ำหนักลดดีจังลดง่ายไหมอะไรเงี้ย มันก็เกิดการเรียนรู้ พีระมิดเมื่อสักครู่เนี่ย มาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลังจากจบมันก็มีการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับคนใหม่เราชวนคนใหม่มา ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเออวันนี้คุณได้อะไรเพิ่มเติมบ้างได้ได้อะไรบ้างตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราเกิด การเรียนรู้แบบนั้นแหละทำให้การเรียนรู้มันเกือบมันเกือบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนาะ ก็เชิญชวนงาน In Shape Day นะครับ พิษณุโลกจะจัด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ มาเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ นครสวรรค์ก็มาได้มาจอยกันได้นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับเป็นงานแคมป์ งานแคมป์ที่พัทยานะครับ ก็เป็นถือว่าโอกาสไปเที่ยวทะเลนะครับไปเที่ยวทะเล ผมก็เดินทางจากพิษณุโลกไปนะครับก็จะมีไปทำเคสก่อนระหว่างทางนะครับ ก็ ตั้งใจไปนะครับ วันนี้ งานงานแคมป์เนี่ย มันสิ่งที่เราจะได้ เราจะได้จากงานแคมป์นะครับ ผมเห็นรูปเนี้ย ผมก็บอกเออมันมันเป็นตัวอย่างของงานงานแคมป์ นะครับข้อที่หนึ่งที่ได้จากงานแคมป์เปิดมุมมองและโอกาสใหม่นะครับ เราจะรู้จักธุรกิจแอมเวย์มาจากไหนไม่รู้นะครับ ผมก็เคยรู้จักธุรกิจแอมเวย์มาเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะครับเราก็เห็นแอมเวย์อีกแบบนึง แอมเวย์ที่อาจจะเหมือนเหมือนตาบอดคลำช้าง พอไปคลำเจอตรงอ่า เจอตรงหูนะครับก็จะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนพัดปะเหมือนใบพัดนะครับ หรือไปตอกแตะข้างๆตัวมันอาจจะกลายเป็นผนังนะครับ วันก่อนผมรู้ธุรกิจนี้แต่วันนี้ผมไปงานแคมป์ผมเห็นช้างถอยมาไม่ได้คลำแบบตาบอด เห็นด้วยตาครับสัมผัสด้วยมือนะครับ ทำให้เราเห็นช้างทั้งตัวนะครับ เปิดมุมมองและโอกาสใหม่ๆวันนี้ใครจะไปรู้ว่ากินกินนอนนอนตื่นมากินกินนอนนอนตื่นมาผอมนะครับตอนที่ผมลดน้ำหนักยี่สิบกิโล ลดเองนะครับ ผมบอกแม่งเฮ้ยโทษเสียงในฟิล์มนะครับ มันจะลดได้ยังไง เนาะถ้าไม่ออกกำลังกายเพราะว่าเราเราถูกเราถูกสอนมาเราถูก อะไรต่างๆมาว่าเราต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายมันถึงจะผอมออกกำลังกายน้ำหนักถึงจะลด แน่นอน แต่วันนี้ใครจะไปรู้ว่า InShape เนี่ยทำให้เรากินกินนอนนอนตื่นมาผอม แล้วผมเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ผมมีจักรยานผมไม่เคยปั่นจักรยานเลยนะครับเปิดมุมมองโอกาสใหม่ๆ โอกาสการทำธุรกิจใหม่ๆวันนี้ผมเริ่มลดเดือนแรก มีคนทักครับมีคนทักเฮ้ยพี่หนูอยากลดน้ำหนักหนูต้องคุยกับพี่หรือคุยกับโค้ชเนี้ย คนมันจะลดอ่ะ มันเห็นมันก็เกิดโอกาสได้ ทำให้ผมก็กลับเข้ามาศึกษาแบบเออเอามาแบบจริงจังกับมันอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนเพื่อที่จะไป ดูแลคนอื่นนะครับ วันนี้อยากชวนนะครับ ลองไปชวน คนที่อยู่รอบๆตัวเรา ที่เขาบอกเอออยากให้เห็นเขาไปเห็นช้างทั้งตัวเหมือนที่เราเห็น เนาะ พอเราไปเห็นช้างทั้งตัวเราก็จะรู้ว่าเออ ธุรกิจเนี้ยแหละ จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ นี่ ข้อที่สองนะครับ งานแคมป์เนี่ยเป็นงานที่แบบให้กำลังใจ มันจะเป็นการรวมของคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกัน แต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะว่าคิดบวกมันคืออะไรเนาะก็คิดบวกก็เหมือนกับ พูดไปก็เหมือนหลอกตัวเองอะ แต่คนที่อยู่ในแคมป์ มันเป็นคนคิดบวก คิดบวกแม้กระทั่ง มันมีเรื่องลบๆเขาก็ยังคิดบวกเป็นกำลังใจ วันนี้เราเหมือนถ่านนะ เวลาเราเรียนมาเรารู้สึกว่าเออมัน มันดีนะมันโอ้มันทำได้นะมันสุดยอดตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมันก็จะเหมือนเหมือนเหมือนถ่านหนึ่งถ่านหนึ่งก้อน พอเราออกไปทำงานเจอ ลมเจอ เจอลมอาจจะไปเจอน้ำบ้างเจออะไรบ้างนะครับ ถ่านมันก็จะมอดนะครับ วันนี้งานแคมป์มันก็เหมือนเราเอาถ่านไปใส่กับกองไฟใหญ่ๆถ่านใหญ่ๆนะครับถ่านที่เราอาจจะเป็นเราจะอาจจะเป็นถ่านจากฟืนนะครับ แต่มันมี ที่งานแคมป์มันมีถ่านที่เป็นที่เขาเป็นเป็นถ่านอัดแท่งอ่ะ ถ่านอัดแท่งที่กุดก้อนนึงได้เป็นแบบ ครึ่งวันเงี้ย เราไปเรียนรู้แล้วเราไปเติมไฟ เติมไฟจากคนที่เขาแบบ เขาฮอตอ่ะเขาฮอตมันก็จะเกิดการ motivate การแลกเปลี่ยนกันนะครับเราก็ไปเติมไฟ วันนี้อยากเชิญชวนทุกคนนะครับลองไปชวนคนที่เรารักเขา เราอยากให้เขามีชีวิตอยากให้เขาเห็นช้างทั้งตัวเหมือนอย่างที่เราเห็น ก็ไปชวนเขาไปนะครับแล้วก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับไปเจอกันที่พัทยานะครับโรงแรมพีมา ใครจะไปยกมือขึ้นครับ อ่า จะเขาเรียกเขาเรียกรับมุกนะ <laughs> วันนี้ก็ มี การแลกเปลี่ยน แนะนำประมาณนี้เนาะก็เป็นแบบประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือน โค้ชที่เขานั้นเพราะผมก็เข้ามาศึกษาธุรกิจนี้ประมาณสองปีนะครับจากที่ลดน้ำหนักมาก็ประมาณสองปีนะครับ ก็รายได้ก็ ก็มีเข้ามานะครับรายได้ก็เกือบเท่าเงินเดือนแล้วล่ะ ต่อปีเนาะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปเจอกันที่งานแคมป์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ